สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับเราในช่องกวยอาเจียง พายแก้ว พายสักใบ ก็วันนี้นะคะเรามาอยู่ที่บ้านคุณยายเชอรี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอบถามพี่ควานนะคะ อ่าพี่ควานคะ อ่าคุณยายเสียตอนไหนคะนี่ช่วยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อย
ตอนประมาณ ประมาณสิบโมงเมื่อกี้ครับสิบโมงยี่สิบเมื่อกี้
อ๋อ เมื่อกี้เองนะคะ
ท่านหมดอายุ ท่านหมดแรง
ค่ะ
เหมือนช้างชราทั่วไป
อยู่ดีๆก็ล้ม
อยู่ดีๆก็ล้ม
ล้มลงไปเลย
คุณตาก็ป้อนหัวอาหารอยู่ครับ
อ๋อ ก็ช่วงนี้อากาศค่อนข้างเริ่มจะหนาวนะคะ
อากาศหนาวถึงฤดูกาลมั้ง
อยู่ดีๆก็ล้มลงไปเลย
ครับ คุณตาป้อนหัวอาหารอยู่ครับ ล้มต่อหน้าคุณตาเลย
แสดงว่าแกสิ้นบุญแล้วเนาะ
ครับใช่
ก็พี่ควานเป็นคนดูแลใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
อายุกี่ปีแล้วคะนี่
ประมาณเจ็ดสิบห้าได้
ประมาณเจ็ดสิบห้านะคะ ช้างเชือกนี้คือคุณยายเชอรี่นะคะ ที่ควานหมายเคยไปรับมา
ที่เกาะช้าง
จาก จากที่ไหนนะคะ
เกาะช้าง
เกาะช้างนะคะ แล้วก็มาอยู่ที่นี่ได้
ประมาณเกือบสองปีได้
อ๋อ มาอยู่ที่นี่เกือบสองปี แต่ว่าคุณยายเป็นช้างตกงาน
ช้างตกงานครับ ช้างชราเกษียณอายุไม่ได้รับแขกเลย
ค่ะ แล้วก็เป็นช้าง
ก็เลยกลับมาอยู่บ้านเกิด มาดูแลอยู่ที่บ้านเกิด
ค่ะ ก่อนหน้านี้คุณยายอยู่เกาะช้างนะคะ แล้วก็มาพักผ่อนด้วย แล้วก็ตกงานด้วยนะคะ มาอยู่ที่กลับคืนถิ่นนะคะ ซึ่งไม่มีรายได้อะไรเลยนะคะ แล้วก็มาอยู่ที่นี่ได้ประมาณสองปีกว่า คุณยายก็อยู่ที่บ้านยี่สิบหลัง ยี่สิบหลัง ซึ่งมีควานท่านนี้ดูแลนะคะ ก็ทุกวันเขากินอาหารดีไหมคะ
กินอาหารได้ปกติครับ กินหัวอาหารดีครับ
อ๋อ กินอาหารได้ตามปกตินะคะ แต่ว่าวันนี้อยู่ดีๆก็ล้มนะคะ
อาจจะเป็นเพราะเริ่มต้นสู่ฤดูอากาศหนาว
ใช่ค่ะ เริ่มหน้าหนาวเริ่มเข้ามาหลายวันแล้วนะคะ วันนี้ ก็เสียใจไปกับครอบครัวคุณยายเชอรี่นะคะ เสียใจกับครอบครัวของท่านด้วย ก็ภาพแบบนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดนะคะ ทุกท่าน ก็เดือนนี้ก็ล้มช้างล้มไปสามเชือกแล้วนะคะ ต้องขอแสดงความเสียใจ
ไปไปอาจารย์สลาขนาดนี้นะอาจารย์ปกติเลย
เป็นอย่างยิ่งนะคะ ก็นะคะ วันนี้ช่องกวยอาเจียงก็ขอเป็นสะพานบุญนะคะ
ฮะ
ท่านใดที่อยากจะช่วยเหลือนะคะ
ตัวอะไรนะ
อยากจะช่วยเหลือหรือว่า
โอ้อาจารย์เขาอัดตอนตอนกี้นั่น
อยากจะร่วมบุญนะคะ
เออก็ปานนัดจุงไปตอนฟื้นถ้าไปนาที
ก็เชิญทุกท่านมาร่วมบุญนะคะ เพื่อทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับคุณยายเชอรี่ได้นะคะ จะผ่านมาทางช่องกวยอาเจียงโดยตรง หรือผ่านทางคุณตาก็ได้นะคะ อันนี้ท่านนี้คือคุณตานะคะ เจ้าของช้างค่ะ เสียใจด้วยนะคะคุณตา ท่านใดที่อยากช่วยเหลือคุณตามีเบอร์โทรติดต่อไหมคะ จำเบอร์โทรได้ไหม อ๋อเอาไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวท่านใดที่อยากจะช่วยเหลือก็ช่วยผ่านทางช่องกวยเจียงได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาส่งมอบนะคะ คะแนนนะคะให้กับคุณตาแล้วก็ ส่งมอบให้กับคุณยายเชอรี่นะคะ เพื่อทำบุญนะคะ อุทิศส่วนบุญบุญกุศลนี้ให้กับคุณยายเชอรี่ได้ ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะคะ ก็ อายุประมาณเจ็ดสิบห้าปีแล้วนะคะ ทุกท่าน เป็นภาพที่น่าหดหู่ใจมากนะคะ แต่ว่าคุณยายท่านก็แก่ชราด้วย วัยเจ็ดสิบห้าปี ก็ล้ม ล้มลงด้วยอาการสงบนะคะ เมื่อเวลาประมาณสิบโมงเช้านะคะ สิบโมงเช้า ช้างเชือกนี้ก็เป็นช้างที่ควานหมายได้ รับมาจาก เกาะช้างนะคะ มาอยู่บ้านนะคะ กลับมาคืนถิ่นก็ได้สองปีแล้ว อันนี้คือหลานๆนะคะ หลานๆ หลานๆมาบอกลาคุณยายครั้งสุดท้ายเอามากราบ เออกราบลูกกราบ เออขอให้คุณยายไปสู่ภพภูมิที่ดีนะคะ ก็ความรักความผูกพันนะคะ ระหว่าง เจ้าของนะคะ ลูกๆหลานๆก็มีความผูกพัน พูดไม่ออกนะคะ ไม่มีใครอยาก ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ เราชาวช้างไม่มีใครอยากให้เกิดนะคะ แต่ว่า ช้างเขาก็จะเหมือนคนเรานะคะ ถึงเวลา มีเกิดมี อ่าเกิดแก่เจ็บตายนะคะ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ซึ่ง ซึ่งช่องกวยเจียงก็ผ่านมานะคะ ก็รู้สึกถึงความรู้สึกนี้ได้ดีนะคะ ว่าเสียใจมากแค่ไหนนะคะ เรารู้สึกมากนะคะ ก็ ขอแสดงความเสียใจนะคะ เสียใจอย่างสุดซึ้งนะคะ ไปยังครอบครัว นี่นะคะ ก็อากาศก็เริ่มหนาวนะคะ คุณตาก็ได้ ก่อก่อไฟนะคะ ให้ความ อบอุ่นแก่คุณยายนะคะ เพราะว่าอากาศ อากาศค่อนข้างหนาวนะคะ อาหารการกินก็ ให้หัวอาหารนะคะ เพราะว่าคุณยายจะกิน กินหญ้าลำบากนะคะ ก็ขอให้คุณยายไปสู่ภพภูมิที่ดีนะคะ หมดอายุขัยแล้ว ท่านก็แก่มากแล้วนะคะ ไปสู่ภพภูมิที่ดี กลับไปอยู่บน สวรรค์นะคะ ภพภูมิที่สูงขึ้นนะคะ ก็วันนี้ช่องกวยเจียงก็ต้องขอแสดงความเสียใจ กับ ครอบครัวนะคะ คุณตา ซึ่งคุณตาก็อาศัยอยู่ที่ ช้างบ้านยี่สิบหลังนะคะ บ้านยี่สิบหลังนะคะ คุณตาก็จะมี ช้างนะคะนะคะ ที่อยู่ในโครงการนะคะ หนึ่งเชือกนะคะ แล้วก็จะมีคุณยายซึ่งมาจากเกาะช้างนะคะนี่คุณยายเชอรี่อีกหนึ่งเชือก แต่ว่าท่านเป็นช้างที่ตกงานนะคะ ท่านใดที่อยากจะช่วยเหลือนะคะ อยากทำบุญ เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ก็ช่วยเหลือผ่านทางช่องกวยอาเจียงมาได้นะคะ เดี๋ยวเราจะ ปักหมุดเบอร์โทร เบอร์โทรศัพท์นะคะ ไอ ดี ไลน์มาได้นะคะ มาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันนะคะ เพราะว่าคุณยายเป็นช้างตกงานนะคะ ซึ่งไม่มีรายได้อะไรเลย
นี่ช้างตกงานครับ
ค่ะ ก็คุณตาก็คุณตาควานเจ้าของก็อายุค่อนข้างเยอะด้วยนะคะ แล้วคุณตาอายุเท่าไหร่แล้วคะ
อยู่หกสิบเก้าปี
นี่นะคะ ควานควานที่เป็นเจ้าของก็อายุเยอะแล้วนะคะหกสิบเก้าปี ท่านใดที่อยากจะช่วยร่วมบุญร่วมกุศลนะคะ ก็
ไปไปพูดเลยผม
เรียนเชิญทุกท่านนะคะ มา ทำบุญให้กับคุณยายเชอรี่ได้นะคะ
เอียน้อยเอแกมรอยยุ่งไว้ปอน้อยแกมรอยยุ่งไว้
เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะทำบุญนะคะ เพื่อ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับท่านนะคะโดยการ
ไปไว้ต้นตะแบงพุ่นละข้างในสวนพุ่นละ
นิมนต์พระมาด้วยใช่ไหมคะคุณตา
ไม่ไปหมดที่นู่นเลยครับ
อ๋อ เราจะเอาไปฝังที่ไหนคะ
ที่วัดป่าเจีย
คุณตาบอกว่าจะไปฝังที่วัดป่าเจียงนะคะ แล้วก็จะ ทำบุญที่นั่นเลยนะคะ ก็การช้างนะคะ ถ้าเสียแล้วเขาก็จะทำพิธีฝังนะคะ ก่อนฝังก็จะทำพิธี บังสกุลนะคะ ให้กับช้าง เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับ ท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอแสดงความเสียใจ ขอให้คุณยายเชอรี่หลับให้สบายนะคะ คลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่องกวยเจียง พายแก้ว พายสักใบ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันกันมายาวนาน ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกๆกำลังใจ สวัสดีค่ะ